หนึ่งหมื่น บาท
โอ้หนาว
ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่รู้
ผมเอาหนึ่งแสนบาทใส่ในกล่องปริศนาและซ่อนไว้ในเขาวงกตแห่งนี้ กติกาเกมคือมีเวลา สิบห้า นาทีที่จะหากล่องปริศนามากที่สุดที่ทำได้ในเขาวงกตนี้ แต่ว่าบางกล่องมีบทลงโทษด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังทั้งหมดเรามีกล่องสุ่มดวง สี่สิบ ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเดินไปในเขาวงกตแล้วเราก็ต้องวางไปเรื่อยๆอันนี้คือรางวัลใหญ่เราต้องให้มันอยู่ในต้นไม้สูงๆตรงนี้เลยบางอันที่แบบเป็นบทลงโทษเราก็ให้เขาหาง่ายแบบนี้อันนี้ผมจะวางให้มันชัดเจนเลยตรงนี้และผมว่าบางคนไม่กล้ายิบเขาจะพูดว่าเอ้ยมันง่ายเกินไปแต่จริงๆมันมีเงินในอันนี้ ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อม
แล้วคุณมีสิบห้านาทีที่จะเล่นเวลาเริ่ม สาม สอง หนึ่งเริ่มเลย
เดี๋ยวไม่เอาเอาดิไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามา เอา เฮ้ยเอาเอาก่อนแล้วโอ้นี่นี่นี่เจอเจอเจอหนึ่งแล้วเฮ้ย ไม่มั่นใจเนี่ยไม่เอาไม่เอายังไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไม่เอาเหรอ
ไม่เอาผมยกให้
โอ้ยกให้ผมเอาผมเอา
ผมอยู่กลางเขาวงกตและได้ยินเสียงพวกเขาวิ่งไปทุกที่ใครจะมาคนแรกเราดู
เจอหนึ่งกล่องตรงกลางนะฮะมันเป็นรางวัลหรือมันโดนทำโทษวะอันเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
นี่เขาแอบเอาไว้อย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีเงินมีเงินแน่นอนอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจอกล่องใหญ่เลย นี่ครับเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่มาเดี๋ยวกล่องแรกเลยมา
อ่าคนแรกเอามาเปิด
ได้เงินแน่
อ่ะกล่องแรกมาแล้วกล่องแรกคือทุกคนต้องอยู่นิ่งหนึ่งนาทียกเว้นโค้ชนาย ไปเลยนายนายจะได้ไปต่อเขาได้เลขสิบสองต้องอยู่นิ่งหนึ่งนาที
เอากล่องเขาได้ไหมเขายังไม่
คุณทำอะไรก็ได้
เอาต่อเลย
เลขสิบเอ็ดคือโค้ชนายต้องอยู่นิ่งหนึ่งนาที กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนอยู่นิ่ง
โอ้ย โอ้แล้วมาหยุดตรงนี้หมดเลยโถ่เอ้ย
ต้องอยู่นิ่งหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีครบแล้วสำหรับทั้งทีมแต่โค้ชนายเหลือสี่สิบห้าวิ ไปต่อไปต่อ
มาแล้ว ได้แล้ว ไปก่อนไปก่อนนี่ของผมของผม
เลขสองเขียนหน้า
โอ้
มาอะไร
อะไรมาก็หนักเลยอ่ะ
เอ้ยเออเป็นแมวเป็นแมวโอเค ไปเลยครับพี่แห้ง
ไปแล้วนะ
ผมออกได้ยังเนี่ย
นายออกไปได้แล้ว
ไปต่อหากล่องหากล่องหากล่อง
เอ้ยคนต่อไป เปิดมาเลยเลขสิบเอ็ด
อันแน่ อันนี้ทำไมมาวางกลางทางงี้ล่ะ ได้แล้วไปใหม่ไปแล้วใครมาแล้ว
บอลต้องอยู่นิ่งหนึ่งนาทีตรงนี้
ผมมาผมมาอ้าตบน้ำหน้าผมมาแล้ว
เลขหนึ่งได้หนึ่งพันบาท ว้าวโอ้โหคนแรกไปเลยไปต่อ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเพียวมาแล้ว
สิบเอ็ดไหมพี่เพียวสิบเอ็ดไหม
เลขสามหนึ่งพันบาท
โอ้ยขอบคุณครับ ไปหาต่
บอลเวลาหมดแล้วไปได้
มาแล้ว โอ้โห นี่ฮะ
โอ้กองเล็กเลยนะครับ
โอ้แย่งกับพี่แห้งแทบตายแล้วกล่องเนี้ย
เลขสองเขียนหน้า
โอ้โหสายแย่งกับพี่แห้ง
ตาโนสตาโน
โอ้โห
เออ
ไปดีกว่า
มาอีกแล้ว
อ่ะพี่แห้งเปลี่ยนกันเปล่า
ไม่เปลี่ยนของผมเนี่ยเจอกลางทางเลยล่ะ
อ่าผมยื่นก่อนนะผมได้เงินนะ มาดูยังไม่เปลี่ยนอีกนะ
เลขสิบสี่น้ำแข็งเย็นนะครับ
ไอ้ตบน้ำหนัก
โอ้หนาว
อันนี้ของผม
เลขสิบสี่เหมือนกัน
ตายแล้วไม่ใช่
น้ำแข็งเย็น
โอ้ย
มาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาวหนาว ไม่น่าเลยเปียกอีกแล้ว
มาแล้ว
ขออีกหนึ่งพันได้ไหมเอาไปจ่ายค่างวดรถหน่อย
เปรี้ยวเลขสิบคือวาซาบิอาบ้า
เอาจริงดิ
อร่อย
อ่า
เฮ้ยนี่กล่องกล่องกล่องเอากล่องนี้ดีไหมวะหรือเปลี่ยนกล่องดีวะ
อู้ใหญ่ละเจอกล่องนี้ละ อยากวัดดูอีกครั้งหนึ่ง
แปลกว่ากล่องพี่อยู่ในทางตัน
ผมผมก็อยู่ในไม้
อยู่ในทางตันนะ
ผมผมไม่อยู่ในนี้เลยอ่ะ
เหรอ
โอ้นี่แหละ
เออบอลมาแล้วเลขหนึ่งได้หนึ่งพันบาท
ขอบคุณครับ
เอาไปเลย
ไปแล้วกล่องเมื่อกี้ที่พี่จะแลกผมผมได้หนึ่งพันนะ
ใช่เหรอ
มาถึงตาผมแล้วอันนี้ต้องได้ตังค์จริงๆนะ
วนเลขเจ็ดห้าพันบาท
ห้าพันบาทครับทุกคน
เฮ้ยนายได้ห้าพันเหรอ
โอ้โชคดีวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขอเป็นเงินบ้างได้ไหมเนี่ยรอบเนี้ย
ให้พี่แห้ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งพัน
สบายแล้ววันนี้ไปแล้วได้แล้ว
ขอบ้างครับขอเงินบ้างครับ
เลขห้าสามพันบาท
สามพันบาท
เอาไปเลย
จบดีแล้วได้เงินแล้วเว้ยไปต่อ
ตอนนี้มีแต่บทลงโทษแบบก็พอใช้ได้อยู่คนก็ได้เงินบ้างถึงเวลาแล้วต้องเพิ่มน้ำมะนาวกับบทลงโทษที่หนักกว่านี้อีก
ฮะ นี่ โอ้ดูหน้า
ไปแล้วพี่
เฮ้ยเลขห้าอันนี้คือเทปพันตัว
พันตรงไหนอะ
พันรอบตัวเลย
โอ้
เออ
โอ้อย่างนี้ผมก็ใช้ไม่ได้แขนนึงอะดิ
เออแขนเดียว
วิ่งยากอีก พอแล้ว
โอเค
เดินเป็นเป็ดเลยดิ
ขอเงินอีกนะ
อันนี้คือเบอร์เก้าหรือเบอร์หกจับเลือกอันนี้คือเบอร์เก้าหรือเบอร์หก
อ่า
ผมไม่รู้เลย
ผมเอาเบอร์เก้า
เบอร์เก้าหนึ่งหมื่นบาท
เฮ้ยพี่ชัดดึงกันดีแล้ว
หนึ่งหมื่นไปเลย
อ่าครับพี่เนทนี่อุ้ย
มาแล้ว
ได้ตังค์แน่
โอ้โหเลขสิบสามต้องตาบอดจนกว่าจะหากล่องมานะครับ
โอ้ยมันจะหาได้ไงกับ
เอาเลยปิ๊บสู้ๆ
เฮ้ย
เฮ้ยผมเจออยู่ตรงทางตันเลย
อ้าวคุณโดนอะไรเนี่ย
อย่าให้คุณได้เลขเดียวผมนะ
อย่าโดน คุณโดนอะไร ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่รู้ ต้องดูตัวเองนะบ๊ายบาย
โอ้จิตใจโคตรใจร้ายเลยดูดิ
ทางนี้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 
ไอ้ดีทางไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
โอ้มันตันมันตัน
โอเคกล่องใหญ่ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อันนี้ก็เลขหกหรือเลขเก้า
เลขเก้า
เลขเก้าหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
เก้าสิบหนึ่งหมื่น
อ้าวแล้วใครมันมานอนทำอะไรเนี่ย
พี่แอกช่วยด้วย
อ้าวเป็นอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
อะไร
อะไรอ่ะ
โอ้ยเรามาไม่เห็นไปแล้ว
เป็นไรอ่ะ ฮะ
ช่วยด้วยมันรู้เองไม่ได้เห็นไหม
พักพักไปก่อนแล้วกันพักไปก่อนแล้วกันพักไปก่อนพักไปก่อน
แม่ง จิตใจคนเรา
นี่ปิดตาปิดตาเล่นอะไรปิดตาเล่นอะไรไม่รู้นาย
ช่วยกูหากล่องหน่อย
ทางนี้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 
เลขสิบสามคุณต้องตาบอดจนกว่าจะหากล่องกลางเขาวงกต
แล้วผมจะไปเจอได้ยังไง
คุณต้องไปหามันให้ได้
โอ้โห ตาบอด
เอ้ยช่วยกูหากล่องหน่อย
ไม่ได้เดินตรงมาดิ
ตรงอีกตรงไปเลยเอายาวไปเลย
เลยตรงยาวๆเลย
ตรงเนี้ย ตรงอีกตรงอีก
ตามเสียงตามเสียงไปตามเสียง
ไอ้บอลมึงต้องหากล่องให้กูนะกูจะได้เปิดตา
เอออยู่อยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างล่างตรงมา ไอ้พวกตาดีๆก็ไม่คิดจะช่วย
ไปหน่อยนึงสามเก้าเออนั่นแหละเออ
เออเออรู้เปล่าว่าใครแกล้งมัน
ผมเอง ดึงขึ้นหน่อยดึงขึ้นหน่อย เอาเรื่องขาขารู้ไม่ได้ขารู้ไม่ได้ดึงเออเออของเขา
มีกล่องไหม
ไม่เอาไป
โอ้กูได้เปิดตาแล้ว
นี่ครับ
อันนี้อันนี้คือกล่องพี่แห้งเราดิวกันสลับกัน
อันนี้ของแห้ง
ใช่อันนี้ของเพียว
อ่าเราเปิดของแห้ง
เดี๋ยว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 ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนถ้าเปิดมาถ้าได้รางวัลเพียวได้ แต่ถ้าได้ทำโทษ
พี่แห้งได้อ่า เลขสิบสองๆเลขสิบสองคือว่าทุกคนในเขาวงกตต้องอยู่นิ่ง
yes ของดีแน่
เอา
หนึ่งนาที
ผมได้กล่องแล้ว
ต้องหยุดนิ่ง
เปิดตาก็โดนอยู่นิ่งแล้ว เร็ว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 
ของเพียว
อ่าของเพียวเลขสี่ต้องกินน้ำมะนาว
โอ้
แต่ละของเพียว
แต่ของเพียว
เพียวต้องกินให้หมดเลย
ทุกคนอุตส่าห์หยุดนิ่งแล้วต้องมากินน้ำมะนาวอีกแล้ว
ทีเดียว
เฮ้ยทีเดียวหมดนะ
ช็อตช็อตช็อต
ปึ๊บ
แต่ทุกคนหยุดนิ่งใช่ไหม
ใช่
ลาการ เฮ้ยเราได้ยินเสียงวิชาอยู่แถวนี้
ช่วยด้วยเพียว
อยู่ไหน ไอพี่ต้องหยุดนิ่งหนึ่งนาทีดิ
ใช่กูหยุดนิ่งไม่พอกูตาบอดด้วย เอางี้พี่ให้เพียวพันหนึ่งหากล่องให้พี่หน่อยพี่ให้พันหนึ่ง
ได้ได้
นี่นี่นี่พี่ให้พันหนึ่ง
เอามาก่อนตอนนี้ขัดสนได้พันหนึ่งจากพี่ชาร์ปนะฮะ
เพราะว่าพี่ไม่รู้จะไปหายังไงพี่ตาบอด
ได้เปิดตาอีกทีเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อเจอกล่องนี่ไง
เจอกล่องใช่ไหมเราอยู่แถวนี้นะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เราสัญญาลูกผู้ชายจับดิ จับมือสิพี่ไปไหนเออนี่เออ
ไป
เราอยู่นี่นะ เราหากล่องให้พี่ชาร์ปก่อน เจอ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  เดี๋ยวเอาไปให้พี่ชาร์ปก่อนแล้วเราค่อยไปหาของเรา พี่ชาร์ป
ฮะ ไอ้เพียวอยู่นี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเงินหมื่น
เงินหมื่นเลยเหรอของดีใช่ไหม
ใช่ เออ
ล้อเราเป็น
พี่น้องกัน
จัดไปเจอกล่องแล้ว
โอเคตอนนี้เวลาหมดแล้วทุกคนเริ่มเดินได้แล้วนะครับ
ผมได้เปิดเปิดตาท่านนี้ได้กล่องแล้วหาโคตรยาก
เจอได้ยังไง
บอลเอามาให้
อ้าวมีคนช่วย
ผมช่วยบอลบอลมันล้ม
นายได้เลขแปดก็คือตัวหนีบติดหน้าติดหู
นายโดนทำโทษครับโดนตัวหนีบ
โอเค ไปต่อนาย นายต้องหนีบหน้าจนกว่าจะหากล่องใหม่
พี่รับกล่องให้หน่อย
อ่าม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 า ของบอลคือเลขสิบสองทุกคนต้องอยู่นิ่งหนึ่งนาทีบอลคนเดียวที่เดินได้ตอนนี้นะครับ
ผมเอากล่องคนอื่นนี่ก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้โหบอล บอล
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องหาเลยเนาะ เอามาประเคนหนึ่งที่
เลขสิบสี่นะครับน้ำแข็งหนึ่งถัง
ขอบใจนะบอล
แป๊บหนึ่งสามสิบวิ หนึ่งนาทีครบแล้วทุกคนเดินได้แล้ว
พี่เพียว
ฮะ
แลกกันผมได้มาหมื่นสองแล้ว
ทุกคนเดินได้แล้ว
ผมบอกคุณแล้วต้นไม้กินคนมันมีจริง
อย่าลืม ช่วยกูด้วย บ๊ายบายแล้วกัน เราคุยกันต่อดีกว่าปล่อยมัน
เพียว
เอาอีกแล้วเหรอ
ตั้งแต่เล่นมานี่กล่องนี้ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ย
พี่แห้ง
มีไหมดูดิ
เมื่อกี้กล่องใหญ่ผมผมได้หมื่นหนึ่ง
จริงดิ
แรกกับผม
โอ้ไม่แรกไม่แรกเหรอตายแล้วกูหมื่นนี่ <laughs> กี่แบงค์บอกได้กล่องใหญ่ได้หมื่นหนึ่งเหรอ
พี่แห้ง
ช่วยกูด้วย
เหรอ
เออกล่องใหญ่กับใครเลยเนี่ย
เลขสิบนะครับอันนั้นคือวาซาบิ
โอ้
อาบัก
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเองเดี๋ยวกินเอง
อาบักไอ้
เออกล่องใหญ่กับใครเลยเนี่ย โอ้ โอ้ย
นายได้กล่องแล้วเอาออกเอาออกจากหน้า นักมวยโดนศอกโดนหัวเข่าโดนได้หมดแต่พอโดนตัวหนีก็คือไม่ไหว
เจ็บจริง
เอาวะยอมเสี่ยงโดนอีกทีนึงเอาแรก
โอเคนายอันนี้ก็เลขหกกับเลขเก้าเลือกเลยเลขเก้าเลขเก้าเลขเก้ากับหนึ่งหมื่น
ได้ตังค์เลยคุ้มค่าคุ้มค่ามาก
สิบหนึ่งหมื่น
คุ้มค่ามากครับทุกคน เอาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าไปแล้วไปแล้วโอ้
อะไรวะ
มึงไปหาอะไรแถวนั้น อะไรช่วยหน่อย
กูไปท่านี้ก็ได้วะ
เอาเอาเอา ใครมาช่วยมันหน่อยเลย
พี่แห้งช่วยกูด้วย ได้แล้ว
กล่องนี้เป็นพิเศษหน่อยผมแลกพี่เพียวมา
เฮ้ย
ผมแลกพี่เพียวมา
เพียว
วันนี้เขาดวงดีไหมพี่เพียว
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลขสิบนะครับอันนั้นคือวาซาบิ
พี่เพียว
อาบักเอ้ยโอ้โหเกลียดวาซาบิมาก
อันนี้แลกกับแบงค์มา
อันนี้แลกกับแบงค์เหรอ
แบงค์บอกว่าอันนี้น่าจะได้เงินเงินหมื่นนะขอเหอะ
เลขสี่นะครับ
เลขสี่อะไร
น้ำมะนาว
เพิ่งโดนไปเมื่อกี้
เพียวไม่ไหว ประเด็นคืนนี้ทุกคนยอมโดนบทลงโทษเพราะเขามีโอกาสได้เงินด้วย เออเช้าเช้าเอาของมา
ไปหาต่อ
ขออีกสักหมื่นซะ
สามพันบาท
ได้เงินอีกแล้ว
วันนี้ชาบได้เงินเยอะมาก
หมื่นหมื่นหกแล้ว
นายมาแล้ว เลขสิบสามคือตาบอดจนกว่าจะหากล่อง
ตาบอดอีกแล้วไอ้หาเนี่ยยากมากนะตาบอดเนี่ย
เฮ้ยใครตาบอดมาจ้างพี่หาไหม
เอ้ย ใครอยู่แถวนี้บ้างแบงค์ได้ตังค์กี่บาทแล้ว
ได้หมื่นสอง
ได้หมื่นสองแบงค์ได้เยอะหากล่องให้กล่องหนึ่งให้พันหนึ่ง
ให้พันหนึ่งเหรอ
ให้พันหนึ่ง
มีของ
ไม่อยู่ในมือ
แบงค์กับของเพียว
ไอ้ของแบงค์ของเพียวนะ
กล่องกล่องพี่เพียวกล่องใหญ่
เอากล่องใหญ่กล่องใหญ่นี่ผมได้กล่องนะผมเปิดตาได้อ่ะเดี๋ยวให้ตังค์พันหนึ่ง
ใช้วิธีขายแบบนี้เอาเลย
โอ้โหมันจะเดินหาได้ไง
นี่ได้อีกแล้วพันหนึ่งต่อไปเราไปหากล่อง
บอลกับแห้งมาพร้อมกันเปิดพร้อมกันไหม
ได้
สลับไหม
ไม่สลับนี่ผมมาแบ่งให้มันด้วยบอกว่าเงินหมื่นไม่เชื่อ
ของพี่แห้งคือเลขหนึ่งนั่นคือ สองพัน บาท
บอลโอ้ยน้องละพี่บอกแล้วของน้อง
สองพัน
ไปแล้วน้องวันนี้พี่สะสมแล้วสามพันไปแล้วน้อง
ขอแบ่ง
ไม่ไม่ได้ขอดูของมันหน่อยเถอะ
ของบอลคือเลขสิบเอ็ดบอลต้องอยู่นิ่งหนึ่งนาทีนะครับ
ไปแล้วนะกูไปแล้ว
ไม่มีอะไรดีเลย มีดีก็พันแรกพันเดียว
สงสารบอลเขาก็โดนพันตัวมานานแล้ว อ่า
อ่าอ่า
บอลเดินได้แล้ว
ได้เวลาล้างแค้นแล้ว
นี่ผมได้เงินซื้อกล่องต่อเขามาพันหนึ่ง
เลขแปดคือตัวนีบ
ไอ้เพียว มึงเอาตัวดีมาให้กูหน่อย
พี่เพียวพี่เพียวเมื่อกี้ที่นายซื้อกล่องจากพี่ไปพันหนึ่งอะได้อะไรตัวหนีบ
โดนหนีบ
เออเพิ่งโดนหนีบไปเมื่อกี้
อุ้ยโทษทีนะโค้ชนายนะอุ้ย
น่าสงสาร
นายโดนทุกตัวเลยนี่พร้อมเอามาเลย
อ่ะ
หู เอาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยิ่งกว่าเมียดึงหูอีกเอ
บอลไปได้แล้ว
ไปเลย
เหลือสองนาทีสุดท้าย
สองนาทีสุดท้าย
ไอ้สองนาทีไอ้
พี่จับพี่จับเจอกล่องไหมพี่
ไม่เจอแล้วทำไมมึงมาดึงกูทำไม
จับเจอกล่องไหม
ผมไป
พร้อมแล้ว จับเจอกล่องไหม
ผมนึกได้ตังค์
เลขเจ็ดคือ ห้าพัน บาทนะครับ
วันนี้เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเฮ้ย
ห้าพันครับ
ห้าพันบอกแล้วกล่องผมอะกล่องทางตันมันได้ตังค์
อันนี้ทางตันเหมือนกันผมว่ากล่องเล็กกล่องน้อยมันมาพร้อมกับโชคที่ใหญ่ยิ่ง
เลขแปดนะครับ
เฮ้ยเลขโชคดี
เลขโชคดีจริงๆนะครับเพียวมันคือหนีบหน้าเลย
เอา เอา
ตัวอะไร อ๋อเจ๊กิ้ว
เออต้องทำยังไงถึงจะเอาออก
คุณต้องหักกล่องถึงจะเอาออก
กล่องหาโคตรยาก
ใช่เหรอ
เออ
โอ้
เออของนายนายนี่ก็เลขหกหรือเลขเก้า
เลขเก้า
ไอ้ เลขเก้าก็หนึ่งหมื่นบาท
ผมได้สองรอบแพ้เลขเก้า
เก้าสิบหนึ่งหมื่น
ขอบคุณครับได้ครับสองหมื่นสี่แล้วตอนนี้
เจ็บหน้าเหรอเออไม่ให้อีก ผมจะไปเอาเงิน
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายตอนนี้ใครเจอกี่กล่องเอามาได้หมดเลยนะครับไม่ต้องทีละกล่องครับเอ้ยตัวเล็กเลยนะครับผมแบงค์เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดกับห้าพันบาท
สองหมื่นสอง
ได้ตังค์ดีจังวะ
เงินใกล้จะหมดแล้วนะครับ
เมื่อกี้ผมซื้อมาเนี่ยพันหนึ่งผมคงได้ตังค์นะ
มาดิความโชคดีของบอลมีหรือเปล่าบอลผมมีคำถามอันนี้คือเลขหกหรือเลขเก้า
เบอร์เก้า
เบอร์เก้าถูกต้องเบอร์เก้าเป็นหนึ่งหมื่นบาทเบอร์เก้าเป็นหนึ่งหมื่นบาท
ว้าวว้าวมา พี่แองขอบคุณครับ
โอ้ ไม่ได้อะไรเลยนะให้พี่ห้าร้อยก็ได้วะ
หนึ่งหมื่น
ขอบคุณครับโอ้
แล้วตอนนี้ เงินหมดแล้วเงินหมดแล้วนะครับ
จ่ายหนึ่งพันแรกหนึ่งหมื่น
เวลาหมดแล้วและเงินเวลาหมดแล้วและเงินก็หมดด้วยนะครับดีใจด้วยกับทุกคนที่ได้เงินรางวัลวันนี้นะครับแล้วก็สนุกถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องในทีมงานด้วยนะครับเพราะทุกคนตั้งใจจะทำคลิปสนุกให้แฟนคลับดูนะครับไปติดตามทุกช่องเจอกันสวัสดีครับ